สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคันเลขเด่นนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเลขดับนะครับหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับสิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะครับผมสิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะใช้สิบหกกรกฎาคมหกสามเป็นตัวตั้งต้นนะครับสิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะครับผม ก็ นี่คือเลขหนึ่งนะสิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะครับห้าสามนะครับผม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับผมได้เก้าเป็นเลขดับนะครับก็ออกเก้าสองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผม หนึ่งสิงหานะครับสิบหกสิงหานะครับ เก้า หนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับได้สองเป็นเลขดับนะครับออกแปด แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาครับผม หนึ่งกันยานะครับผมแปด แปด สิบหกนะครับผมบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับก็ออกเก้า แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาครับ สิบหกกันยาครับสิบหกกันยา เก้า เจ็ด เก้า เก้า แปด เจ็ดนะครับบวกหนึ่งนะครับเป็นแปดนะครับ ก็ได้แปดเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกห้า เจ็ดนะครับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับหนึ่งกัน หนึ่งตุลาครับผมห้า เจ็ด สิบสองบวกหนึ่ง สิบสามนะครับได้สามเป็นเลขดับก็ออกห้า เก้านะครับหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาครับ ก็สิบหกตุลานะครับผม ห้า เก้านะครับผม เป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับนะครับออกสาม แปดหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับผมห้าดับห้าไม่มานะครับ หนึ่งพฤศจิกนะครับ หนึ่งพฤศจิกครับผมแปด สามนะครับเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะได้สองเป็นเลขดับออกสี่ศูนย์นะครับผม หลักสิบอ่าหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับ แล้วก็สิบหกพฤศจิกนะครับผมก็ได้ สี่บวกศูนย์เป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นห้านะครับผมก็ได้ห้าเป็นเลขดับนะครับก็ออกสี่ หกหลักหน่วยเป็นเลขหกนะครับเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาครับผม แล้วก็หนึ่งธันวานะครับสี่ หกเป็นศูนย์นะครับผมบวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ ก็ เอ่อ หนึ่งเป็นเลขดับนะครับออกแปด สี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับสิบหกธันวานะครับแปด สี่ สิบสองบวกหนึ่ง สิบสามได้สามเป็นเลขดับนะครับก็ออกเจ็ด ศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับสามไม่มาครับผม สามสิบธันวานะครับผมเจ็ด ศูนย์เป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นแปดนะครับได้แปดเป็นเลขดับนะครับหน่วยล่างนะครับผมหน่วยล่างนะครับเป็นเลขดับสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขแปดเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ